ว่ากันเดี๋ยวอย่า
โอ้ยเหี้ยไม่มีคนเลย
หลุดหลุดครับหลุดครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หลุดแล้วเมื่อกี้ งงเลย โทษทีโทษที stream หลุด stream หลุด
โอ้ยเกาะกูยังไม่มีเลยเว้ย
เอาใหม่เอาใหม่ stream หลุด
ว่าจะมี มีก็มีอยู่
มันหลุดเลยเพื่อ น่าจะความจำไปเต็มนะ ผมกดบันทึกไว้อะ ไม่แน่ใจว่าเน็ตหลุดหรือว่า มันหยุดบันทึกอะไม่แน่ใจเหมือนกันอะ น่าจะเน็ตช้ามั้ง อยากเล่นลูกซองควงว่ะ
โอ้ยเหี้ยปืนลั่น
เออ ไหว
เอ้ยแม่ง ไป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 ปืนลั่นไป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  แม่งเอ้ย
เฮ้ยคุณเห็นเห็นวิญญาณหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูหรือเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวผมบั๊กให้ดูไหม
หมุนละ
เดี๋ยวผมบั๊กโชว์หนึ่งทีเอาไหม ผมจะทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในนี้เอาไหมทำให้ดู เฮ้ยเน็ตโทษทีหลุดเมื่อกี้โทษที
ระวังระวัง
ไม่มีคนอ่ะ
นี่คนโอ้โหอยู่ข้างล่าง
เอ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นั่นน่ะวิ่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ตกต้นไม้แล้ว
วิ่งอยู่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 ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง
มันลมแล้ว
แตกละแตกละแตกละ
มันลมแล้ว
ใจเย็น
ไม่ทำนะ
stream หลุดเมื่อกี้โทษทีโทษที
ตาลาสังหารใครวะ
นั่นเดนั่นเด
ยังมียังมียังมีครับยังมี
มันมีอีกตัวนึงอ่ะ
ใช่มันอยู่ไหนอะมันอยู่หลังต้นไม้เหรอ
อยู่กับต้นไม้อ่ะโอ้ข้างบน
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้เอส ดับเบิลยู อันหลังต้นไม้เอส
ข้างบนไอ้
ดับเบิลยู
ข้างบนยิงข้างบนยิง
เหี้ย
โดนยิงอย่างไหนอ่ะ
ไหนวะ
อุ้ย
เฮ้ย
ใครตั้งไอ้บอวะ
ผมผมใจเย็น เดี๋ยวผม ลดเสียงให้แป๊บนึง โดนยิงด้วยไอวอลไม่มีด้วย อืม เกินไป
มีตัววิ่งมา
ตรงไหนล่ะ
บวกมันมา
ไหนเรา
อ๋อไปฟังนู่นแล้ว
นี่ล่ะเหี้ยเอ้ย
โอ้ยแหลกเหลือเกิน
อุ้ยเฉยล่วง
ไม่มีไอวอล
โดนซ้ำเลยเฮ้ย
ผมยิงเข้าหัวมันเนี่ย กระสุนไม่มีว่ะ กูไปฆ่ามันเดี๋ยวไปยิงตัวนั้นเนี่ยดีกว่าว่ะ มันห้าวอ่ะมันห้าวเกินห้าวเกินไปอ่ะ มันต้องโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ยดูมึงเด่นด้วย ตายหมดอย่างหมดเลย
สายเก่งเนี่ย
อืม ตายหมดอย่าง
ยังได้เหลือตัวนี้แหละ ตัวเองกำลังดูนี่แหละ ใจเย็น
นั่นดินั่นดินั่นดิ
เขาเบรกได้อยู่ ข้างบนนะครับ ข้างบนยิง
ไม่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าผมข้างหน้าผมยิงข้างหน้าผมยิง มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับยิงมาดิ โอ้ยเหี้ยเพียบเลย
โอ้ย
เชี่ยเพียบเลย ตัวตัวข้างผมตายละ สวย
ไหนวะ ไม่แน่ใจ
ข้างบนข้างบน นู่นน่ะ ก็เสานู่นน่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตัววิ่งมาลงมาตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอวอลมีลูกเดียวด้วย
บ่ากลางไอ้วอมาดาหลายคักมา
เป็นเปีย
มาอย่าปรีด กลัวแตก
นั่นดิ ว่าแตกกันไหม
ว่า อยากหูกันนะ
อ๋อ วิ่งมาแล้ว
ไม่ไหวว่ะ
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ไม่มีไอวอลไม่มีไอวอล <coughs> ผมพลาดเอง สี่ซอง คิวไปสี่ตัวเออ ได้ที่สองอะครับโทษทีโทษทีเออ
ป่าโคตรเออเลยสัตว์เลย
เออโคตรเออเลยอะครับ เสียงพี่ผมอะคลิกเมาส์อะเด็กกระโปงอะครับคลิกเมาส์อะเออ อย่าไปสนใจอะ มันแค่เด็กกระโปงคนนึงอะครับ
โคตรเออเลยนายนะไอ้ที่เล่นฟาร์มป่าไอ้ที่นายนะ
เออเกือบได้หนึ่ง มันยังสองคนโอ้ผมผมไม่มีไอวอลอะเออข้ออ้างอะครับ ก็พลาดอะ
เสือวิ่งตามตูดอยู่มันไปเอาบูอ่ะมันไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
เออใช่ไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้เราอย่าไปเครียดดิไม่ใช่เล้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปตั้งค่าให้เล่นลื่นขึ้นเอาไหมแบบปัดหน้าจอลื่นขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนทำคลิปสอนเอาไหมอ่ะ
ตามชื่อมันเลยสัตว์ให้แฟนของกูไอ้สัตว์กูสำคัญกว่าเพื่อน
ทำให้เล่นเกมลื่นขึ้นอ่ะ แบบลากหัวง่ายขึ้นอ่ะเอาไหมเดี๋ยวทำคลิปสอน นี่ครับอยู่แรงนี่ครับ ไม่รู้แรงอะไรอ่ะแรงเนี่ย บอกผมได้ไหมอยู่แรงไหนอ่ะแรงไกลอ่ะแรงไกลอ่ะ
เออสกิลสองสกิลสาม เออ
อ๋อหรือสมมติถ้าเรา stream รุดนี่มันจะตัดไปเลย
อะไรนะ
สมมติ stream เรารุดมันจะตัดไปเลยวิดีโอ
ไม่รู้
เอาไปเลยที่ตัดมา
โดนแล้วเข้าไปเพื่อน
เดี๋ยวตัวรับเดี๋ยวรับ
ไอ้ได้ไง เดี๋ยวมันดาวล็อกไม่ได้
ตัวรับเนาะ
มันขี่รถรถอยู่แล้วเหรอเพื่อนเดี๋ยวรถ
ไม่ตัวรับมันเอาตัวรับมันมาเทีย
อ๋อเดี๋ยวรถเอาเลย
เปิด ล็อกกัน เปิดล็อกกัน เล่นอีกตาเดียวนะครับ พอแล้ว ง่วงแล้วง่วงแล้ว เดี๋ยวมา stream ใหม่พรุ่งนี้
โอ้โหคุณกล้าโคตรแรงเลยล็อกเพื่อนล็อกโอ้ย มันเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ครับ โอ้มันอะไรกันวะเนี่ย
อะไรอ่ะ ทำคลิปลุกนั่งยิงหัวเลย
หลุดซ้ำหลุดซ้อนไอ้สัตว์
เอ้ยใจเย็นเดี๋ยว
โอ้โหเด็กก
ง่วงูง่วงอ่ะใจเย็นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
อื ม
เดี๋ยวมาเล่นในเยอะๆเลยพรุ่งนี้ ได้เยอะๆเลย ลุกนั่งยิงโอ้ลุกนั่งยิงไม่เป็น
ฟังเลยเพื่อนฟังเลย
ลุกนั่งยิงไม่เป็นครับ ใจเย็นนะ แต่ว่าลากหัวลากเป็นอยู่แล้วก็ตั้งไอวอลเร็วอะทำได้อยู่สอนได้อยู่เดี๋ยวทำคลิปสอนนะ คือมันจะมีทริคอยู่ตั้งไอวอลอะ แล้วก็ลูกนั่งลูกลูกนั่งยิงมันเป็นบั๊กของเกมอ่ะมัน เออถ้าแบบในโทรศัพท์ใครอยากลูกนั่งยิงให้ได้นะก็ เห็นมีคนบอกมานะนักแข่งอ่ะก็เออแบบต้องปรับกราฟิกให้ต่ำสุดเข้าใจไหม เออปรับปรับกราฟิกให้ต่ำสุด
สวยเพื่อน
อ่า ใจเย็นครับพี่ตั้งไอวอ
เออ
เดี๋ยวคอยสอนพรุ่งนี้เออเดี๋ยวคอยทำคลิปสอนตั้งไอวออ่ะ แล้วก็ทำให้โทรศัพท์ลื่นขึ้นครับลาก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 ลื่นขึ้นแบบ
กูกำลังไปไป
เราแบบสมมติหมุนรอบๆอ่ะเราจะหมุนได้เร็วขึ้น โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปสอนตั้งค่าในโทรศัพท์อืม ลงไหนครับพี่ลงไหนครับ ลงไหนครับพี่ลงไหนครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ ได้ได้เดี๋ยวมาสอน ไม่ได้ก็ไม่ได้เล่นโหดขนาดนั้นนะแต่ก็พอรู้เทคนิคอะ แต่ก็ยังไก่อยู่ดีอะครับถึงจะรู้เทคนิคอะครับแต่ก็ก็ยังไก่อยู่ดีอะครับ ก็แรงก็ฮีโรอีกที่ได้มาก็ อย่าไปบอกใครนะผมโปรอะครับโปรโปรก็เลยได้มา
เฮ้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะผมกวนตีนคนไม่ค่อยเก่งอะ เออจริงๆกวนตีนคนไม่ค่อยเก่งอะ คือแบบคน มันหาคนเล่น
ไปเปล่า
เนี่ยมีคนตาตายวง <laughs> ใจเย็น
ได้
เดี๋ยวทำคลิปปั่นคนอ่ะ คือมันหาคนเล่นด้วยยากอ่ะเข้าใจไหม
ไม่รู้เลย
คือบางคนเขาจะไม่พูดกับเราไงถ้าแบบเราไปปั่นเขาอ่ะ เข้าใจไหมเขาจะแบบเงียบอ่ะหรือเขาจะปิดไมค์เลยเลยเราต้องหา เดี๋ยวหาโอกาสดีๆทำคลิปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นคนโชว์เลย โยนเกมโยนเกมเข้าใจไหม <laughs> น่าสนุกอยู่นะน่าสนุกอยู่
โอ้ยเชี่ยแก้วมา อู้ชิบหายแล้วกู ตายแล้วกูไม่เหลือ อันนี้ว่ากู ตายแล้วไม่เหลือ ไปเลยไปไป ยิงแม่งเลยเพื่อนยิงแม่งเลย อย่าเลือกกู
แต่มันมันเหมือนบอทเลยวะ
เออเพื่อนยิงมัน
มันบอทวะ
ไปไปไปยิงมัน เออเพื่อนยิงมัน เออ ได้เลยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาดูใหม่ก็ติดตามกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย
กูโดนชิดตีตายไปเนี่ย
ก็คนติดตามยังน้อยอยู่เลยอะครับ <laughs> จะร้องอะครับอยากอยากดังอะครับ
ตายตายเออ
อยากดังอะครับทำไมอะ
ตาย
ใช่อะเฮ้ยน่าลองอยู่น่าลองอยู่ เดี๋ยวลองทำอยู่เดี๋ยวลองทำดู หาโอกาสก่อนหาโอกาสก่อน
น้องธราเทพ รับ
ไม่เจอคนเลย ดูท่าวิ่งของผมเนี่ยเหมือนใกล้เลยอะครับ เออเพื่อนก็เจอคนเกิน ยังไม่เจอใครเลยเนี่ยไอ้แบบเล่นมาเนี่ย
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ น่าลองน่าลองอยู่เดี๋ยวลองไปทำดู เฮ้ยไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่าอะครับ เอ้ยเล่นซองทั้งเกมเหรอใจเย็นเพื่อนเออ เพื่อน เล่นซองทั้งเกมเหรอได้ดิมา เดี๋ยวผมเล่นแต่ลูกซองไงเอ้ยตาหน้าดีกว่าไหมอะ เออได้ เอ้ยคนว่าบอทบอทบอท เออดึงหัวโชว์ไปหนึ่งที ถึง
เอาเพื่อน
ก็ดึงหัวโชว์ไปหนึ่งทีอะครับ <laughs> ขิงหน่อยอะครับ
ใส่มัน ใส่มัน ตาย
ก็ฟลุกอะครับ
ใส่มันเพื่อน เออปล่อยตายดิ
เมื่อกี้โปรนะครับอย่าไปบอกใครนะ
เฮ้ยสวย
ผมโปรนะอย่าไปบอกใคร
ไปดิวะ เป็นใส่มันเพื่อนเป็นใส่มัน
ได้ได้เพื่อนได้ตาหน้าตาหน้า
ไปไป let's go
ตาหน้าฟ้องทั้งเกมโอเคโอเค เดี๋ยวจัดให้เพื่อน
ใส่มันเพื่อนเออ
ว่าจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮียเอาตานี้ตานี้ใส่มันเพื่อน
จัดให้เพื่อนสักหน่อยว่ะ
ใส่มันโหตายไหมเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว
เฮ้ย โปรตาย <laughs> ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นครับโปร
เจอเจอตายเยอะ
โปรตายวงว่ะก็มาว่ะ เราไปขับรถชนคนดีกว่า รถนี่มันไก่นะแต่ว่าชนแต่บอทอ่ะเข้าใจไหม อืมชนไปหนึ่งที ไปละ เอ้ยขอตึงๆหน่อยดิผมไม่อยากเปิดเนตรวงแหวนอะ
ได้ไปแล้ว
เพราะผมเปิดเนตรวงแหวนแล้วมันมันโกงเกินนะครับ ผมก็ขี้โม้ไปแบบนั้นแหละครับผม
เฮ้ยเพื่อนเราไปใส่ดิ ไปตายแล้ว
แต่ผมต้องเปิดนะบอกเลยแตกหมดทั้งแตกหมดทั้งห้องทั้งห้องอะครับ
เฮ้ย แม่
เนี่ยสิบเจ็ดคนเนี่ยถ้าผมเปิดเนตรวงแหวนอะแตกหมดเลยอะ เฮ้ยไก่แดงสับแซงทุกคนใจเย็นโอ้อย่างเท่อะครับเฮ้ยผมไม่ใช่ไก่แดงนะ
ตายแล้ว
เรียกว่าไก่ปั๊มปั๊มมาปั๊มมา
จ้า
<laughs> เฮ้ยอย่าล้อเล่นดินี่วงแหวนของผมอะโหดเกินนะนี่วงแหวนอะ
เอาเขาบอกไม่มีใครกันกลางเลยวะ พี่
อย่าดูถูกเนตรวงแหวนของผมนะ เฮ้ยผมชอบเล่นเครื่องนะ
เอาเอาเอา
ชอบเล่นเครื่องเปล่าอ่ะเราอะเฮ้ย
ล้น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  โอ้โชว์วิวอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นใหม่
แค่แค่
เดี๋ยวจะไม่มีคำว่าไก่แดงอะครับจะมีแต่คำว่าเฮ้ยโหดเกินอะทำไมไทยนะโหดจังเลยอะครับจะมีแต่คำนี้อะ
เอามาเถอะ
เข้าใจไหม
จะตายแล้วอย่างนี้
เดี๋ยวผมไปซื้อโปรมาพรุ่งนี้
ไม่ไม่ถึง
ทุกคนก็อย่าอึ้งนะ
จะไปใครวะเนี่ย เฮ้ยเลนก้า มันจะใส่ใครวะ เฮ้ยหายละ เฮ้ยกำลังไปเพื่อนเอาแม่งดิ ใส่เลนก้าดิ ไป
เจอบอทอ่ะ
โอ้โห
ไอเวนมีแต่บอทอะครับ
เอาลาเนสลาเนส
นี่นกนรกเหรอ
โอ้ยเสกแล้วโอ้โหเพื่อนทิ้งหมดเลย
ใช่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ไก่พรุ่งนี้เป็นนกอะ
ต่อยเลยต่อยเลย เรียบร้อยแล้ว
โอ้อะไรวะเจอแต่บอทอะครับ ขอตึงๆดิ ฮัลโหล ขอตึงๆไปเปล่า โอ้ปืนอะไรเนี่ยขอลูกซองควง เออเจ็บไปละ ลากหัวบอทไปหนึ่งทีโชว์ไป เดี๋ยวก็รู้อะครับคนจริงมาดิเฮ้ยลากหัวสองทีแล้วอืม ไม่อยากจะโม่ เออผมขอขิงหน่อยละกัน
ตายนะ
เจอรถละมาดิ เดี๋ยวขับชนแม่หมดตะตี้เลยครับมาดิครับ
เอาเอาดิเพื่อน
เฮ้ยเจออัพก่อ
นี่นี่ด้านหลังด้านหลัง
ว้าวจริงโหดเกินนะครับใช่ไหมอืมก็ไม่ต้องตกใจนะ
เอ้ย ไม่
ก็เมื่อกี้ไม่ต้องบอกใครนะผมเปิดโปรอะครับ
จริงไหม โอ้ยเหมือนแรงเลย โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
มาดิมาแล้ว ไก่แดง ไก่แดงไทยนะจะขับรถชนแม่งหมดนะครับ มาดิ ไม่กลัวอะไรมาวะ ดูคนแป๊บดูคนแป๊บ ไม่มีคนเลย ไหนคนวะ ขับมายังไม่เห็นคนเลยเนี่ยคนจริงอ่ะขอคนจริงดิ คนจริงดิ ใจเย็นครับใจเย็นเกินไป ให้ผมได้มีที่ยืนบ้างในสังคมอ่ะ <laughs> อย่าให้คนรู้ดิว่าผมไก่อยู่แดงแล้วไก่อ่ะเข้าใจไหม ดูดิดูการขับรถของผมอ่ะ ผมไปเรียนวิชาจากฟาสแปดมาเข้าใจไหมก็เลยดิฟเก่งอะครับ อืมดูดิหลบต้นไม้ไปหนึ่งที โอ้ดูดิครับสเต็ปดิฟอะครับ ก็อย่าไปบอกใครนะสเต็ปนิดเนี่ย เรียนมาจากฟาสแปดอะ กูขับรถมายังไม่เจอคนเลยเนี่ย ไหนวะ เสียงรถดังเกินเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรถเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงให้ เบายังเบายังรถพอพอได้ไหมพอได้ไหม ผมไม่ได้ใส่หูฟังไง เฮ้ยมาดิ ฮัลโหล มาดิมาดิ
เดี๋ยว
มาดิ มาดิ มาดิ
อยู่คนเดียวแล้ว จะโดดตอนไหนวะเฮ้ยอย่าไปยืนยืนคนเดียวดิเฮ้ย เรียบร้อย
ได้ละมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
ไปใส่ที่เลย
ขับรถชนไปหนึ่งทีอะมีปัญหาเปล่า
เออ
อืมขึ้นหัวไปหนึ่งที
ไอโอไอโอไอโอ
มาดิมาดิ มาดิฮัลโหลได้หมดอะครับ
โอ้หาเพื่อนไม่เจอเนี่ยโดดมั่ว
เออ ขมเกิน
เออ
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
อยากโดดน้ำเลย
ลงไป
ห้องน้ำก่อนโคตรปวด
ลงไปไกล มาดิมาดิ
เอออยู่นะ
เออแตกไปดิครับทำไมหรอ แตกสองไปดิ วิ่งมาไกลๆแบบนี้ผมชอบอะครับ เพื่อนโดนใครยิงวะ ผมบอกแล้วยายผมเปิดเนตรวงแหวนนะครับ เนตรวงแหวนของผมอะ มันระดับโลก ใช่ไหม เพื่อนอ้อมให้ดีกว่าวะ ว่ามึงแตกว่ะเพื่อน เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เกินไปเย็นไป เกินไป
เฮ้ยหลัง
สองพวงเข้ามาวะ ดูอะไรนะดูอะไรนะ
สวยสวย
เล่นวงแหวน เล่นวงแหวนนะครับทำไมหรอ ใช้เล่นวงแหวนนะเอ้ย ไอ้น้องเล่นวงแหวนของพี่มันไม่ธรรมดานะ
โอ้โห เออเฮ้ยโอ้ยแก ไอ้เชี่ยนี่ดันแต่ป้อม
เก็บของเก็บเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันโปรอะครับ มันโปรอะครับมันโปรไหลบี้อะครับ
เออเอา เปิดแต่ป้อม
เออโอเคครับโอเคครับสบายบายบาย เจอกันครับเจอกันครับ stream หน้านะ คือมันโปรอะครับเจอโปรอะ มันลุมพี่อะครับน้องๆก็เมื่อกี้เน็ตวงแหวนของพี่ก็ไม่ได้ทำงานนะ
มามามา
พอดีพี่ไม่ได้กินข้าวมาครับมันก็เลยแบบหมดเวลาก่อนอ่ะ
เอาไปเกสเอาไป
โอเคโอเค stream หน้าเพื่อนลูกซอง stream หน้านะ อืม stream นี้พอก่อนว่ะเพื่อน
มังกรเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
กูกูกู
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ stream หน้านะกดติดตามด้วยกดติดตามกดไลค์ด้วย
เดี๋ยว
เจอกัน bye ครับ bye ครับ
เฮ้ยมามามา
โชคดีครับโชคดีครับมาดูด้วยนะพรุ่งนี้มาดูด้วยมาดูด้วยอย่าลืมอย่าลืม
เอ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปละไปละ